เปิดประวัติจีน่ายีนาซาลัสเป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งคิวบาสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ทีวีสีช่องสาม จีน่ายีนาซาลัสหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อจีน่ายีนาเป็นสาวลูกครึ่งไทยคิวบาที่มากด้วยความสามารถและหัวใจจิตอาสาโดยคุณพ่อเป็นชาวคิวบาและคุณแม่เป็นคนไทยซึ่งทำให้เธอมีเสน่ห์เฉพาะตัวทั้งรูปลักษณ์และบุคลิกในวันนี้แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักประวัติจีน่ายีนาซาลัสกันค่ะ ประวัติส่วนตัวเกิดวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สัญชาติไทยคิวบา ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร การศึกษา คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการเขียนบทและการกำกับภาพยนตร์และโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต เส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิง เธอเริ่มต้นงานในวงการบันเทิงตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปี ผ่านการถ่ายแบบและโฆษณาต่างๆมากมาย จีน่าเคยผ่านการแคสงานกับหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล ซึ่งเป็นผู้มองเห็นศักยภาพของเธอและแนะนำให้เธอไปอยู่ในความดูแลของหญิงแมงมุม หม่อมหลวงราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคล ผลงานละครเรื่องแรกของเธอก็เกิดขึ้นในช่วงนั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นนักแสดงเต็มตัวในสังกัดช่องสาม นอกจากฝีมือการแสดงที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จีน่ายังเป็นคนที่มีหัวใจเพื่อสังคม เธอเคยเป็นแบบให้กับอาจารย์ศิลปินชื่อดังในโปรเจกต์ภาพวาดเพื่อการกุศล เพื่อนำภาพไปประมูลหารายได้ช่วยเหลือเด็กนักเรียนในมูลนิธิช่างเถิด จีน่าทำโปรเจกต์นี้อย่างต่อเนื่อง เป็นอีกมุมที่หลายคนอาจยังไม่รู้ แต่เธอไม่เคยหยุดสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น ด้วยความที่มีใบหน้าลูกครึ่งโดดเด่น เธอจึงเป็นที่หมายตาของหลายแบรนด์ดัง ทั้งงานถ่ายแบบ เดินแฟชั่นโชว์ และงานพรีเซนเตอร์ เธอถูกมักชื่นชมในความสง่างาม คลาสสิก และมั่นใจ เป็นสไตล์นางเอกยุคใหม่ที่ผสานความหวานและพลังในตัวเองได้อย่างลงตัว
ไปนอนบ้านผม ไปนอนด้วยกัน
บ้า ใครจะไป
ผลงานที่โดดเด่นของเธอ ดวงใจในไฟหนาว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับบทดาวเหนือแสงสุขใส ที่ใครที่มัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับบทเจนนินหรือเจน บาปอยุติธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับบทปลายฝนติยกุล บัวบูชา พิศวาสฆาตเกม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับบทเจติยาหรือเจ ดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับบทละออจันทร์พันเทวา และสายรักสายเลือด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับบทมนมีนา รางวัลและการเสนอชื่อ รางวัลแรก Kazz Award สองพันสิบแปด เสนอชื่อเข้าชิงในสาขาสาววัยใสโดนใจแห่งปี รางวัลต่อมา รางวัลทีวีสีขาวครั้งที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสนอชื่อเข้าชิงในสาขา นักแสดงนำหญิงดีเด่นจากละคร ทีใครทีมัน Kazz Award สองพันยี่สิบสาม ได้รับรางวัลสาวปังแห่งปี สองพันยี่สิบสาม รางวัลนาคราชครั้งที่ สิบสี่ เสนอชื่อเข้าชิงในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครพิศวาสฆาตเกม และรางวัล Nine Entertain Award ครั้งที่ สิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอชื่อเข้าชิงในสาขาคู่จิ้นแห่งปี ร่วมกับคณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์
สตรอเบอรี่มาช่วยตัด เนี่ยไม่เชื่อชิมไหม
นี่คุณ คู่มั่นปลอมๆถึงเนื้อถึงตัวเก่งจังเลยนะคะ
จีน่า ญีนา คัมแบ็กกับบทบาทใหม่สุดเข้มข้นในละครสายรักสายเลือดทางช่อง สาม จีน่า ญีนา ซาลัด นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยคิวบา หน้าหวานสะกดจอ กลับมาสร้างความประทับใจให้แฟนๆอีกครั้งกับบทบาทล่าสุดในละครเรื่องสายรักสายเลือด ละครแนวดราม่าทริลเลอร์เข้มข้นที่กำลังออกอากาศทางช่อง สาม เรื่องนี้จีน่ารับบทเป็นมนมีนาอารีรัตน์ นักร้องสาวในคลับที่มีอดีตลึกลับ และกลายเป็นจุดศูนย์กลางในเกมอำนาจของตระกูลธุรกิจใหญ่ รวมประชันบทบาทกับอเล็กธีรเดชที่รับบทเป็นเมคิน ทายาทนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล บทบาทของมนมีนาเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่ท้าทายที่สุดของจีน่าตั้งแต่เข้าวงการ ด้วยพล็อตที่ซับซ้อน อารมณ์ที่หลากหลาย และฉากปะทะคารมที่ต้องใช้ฝีมือการแสดงอย่างสูง เธอสามารถถ่ายทอดความเปราะบาง และความเข้มแข็งของตัวละครได้อย่างน่าประทับใจ จนได้รับคำชมจากแฟนละครและสื่อบันเทิง ใครที่หลงรักเสน่ห์ของจีน่า ญีนา ห้ามพลาดบทบาทใหม่นี้ เพราะนอกจากจะได้เห็นฝีมือการแสดงที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ยังได้เห็นอีกมุมของเธอในบทที่ลึกลับและทรงพลัง และนี่ก็คือเรื่องราวของจีน่า ญีนา นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยคิวบาที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ยังเต็มไปด้วยฝีมือและหัวใจที่รักงานเพื่อสังคม จากเด็กสาววัย สิบสาม ปี เริ่มต้นจากการถ่ายแบบ วันนี้เธอกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของช่อง สาม ที่หลายคนจับตามอง สำหรับบทบาทใหม่ในสายรักสายเลือด บอกเลยว่าแซ่บทั้งบทบาทและฝีมือการแสดง ใครยังไม่ได้ดูต้องรีบไปดูด่วน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ